ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้บ้านน้อยสีฟ้า มาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จะพามาดูวันนี้ทำต้มจับฉ่ายนะครับ เนี่ยต้มจับฉ่าย เนี่ย ที่จะให้ดูก็คือ ถ่านนะครับ ถ่านที่เราเผา อันนี้ อันนี้ อันนี้คือถ่านที่เราเผาที่ ที่เราเผาทุกครั้งนะฮะ ความแรงของไฟมันจะประมาณนี้ เนี่ยมันจะประมาณนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็โอเคอยู่ ใช้หุงต้มได้อะไรได้ คือมันให้ความร้อนได้ผมก็ไม่ซีเรียสแล้ว ว่ามันจะต้องอยู่นานต้อง นู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็ ผมใช้ได้แค่นี้ผมก็พอใจละ เนี่ยฮะ แรงมัน มาให้ มาให้ดู ความแรงของถ่านที่เราเผาเอง ว่ามัน มันประมาณไหนเนาะ ครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูประมาณนี้ครับ ก็ เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันครับ ตอนนี้มัน เที่ยงกว่าแล้ว นะครับ ใกล้จะได้แล้ว เดี๋ยวก็เปื่อยแล้ว โอเค ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม เดี๋ยวมีอะไร อัปเดตให้ดูอีก อีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ บ้านน้อยสีฟ้าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ